ມຶງນີ້ມາບັກແຄນ
ไปไปไปก็ไป
ເອົາເຮີ້ຍ ເຮັດໂຕເປັນສຸພາບບຸລຸດແນ່ ແລ້ວມຶງຊິยุ่งหยังเนี่ยนี่ฮะ
มืด พวกสูมาเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังหยอกกันซื่อๆโอ้ยคนฮู้จักกันก็หยอกกันซื่อๆ
เป็นหยัง
เฮาลืมเอางัวเข้าคอกไปก่อนเด้อ
ไอ้ดาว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 นี่นี่มองนี่
ไปให้โอ๊ตเดี๋ยวจัดการให้
จับไอ้
มา
อ๋อ ตายวะ
เออว่าแต่ไอ้แสงเรียนจบมาไอ้แสงได้วางแผนสิเฮ็ดหยังต่อ
มีแท้เรียนจบมาก็สิขายบ้าน ขายนา ขายควายขายงัว
ขายเฮ็ดหยัง
ขายมาขอน้อง
นิสัยของตัวมาโชว์ดูของตัวนะ
แสง
เฮ้ยมันมันเอียนนะฮะ
คันเห็นกะแสดงว่ามีบ่เห็นกะแสดงว่าบ่มี
ความฮักก็คือน้ำกับปลา
อ้าวคือว่าจังซั่น
ถ้าบ่มีน้ำกับบ่มีปลา
เฮ้ย
ไอ้แสงมา
อ๋อยาแล้วสะ
แต่ว่าเราพาหมู่เรามานำได้
โอ้ยแล้วมันเกี่ยวหยังกับกู
เกี่ยวจังไดเรามึงลงผู้สาวเจ้าหาน้องฝ่ายหานะ
ฮะบอกบักใดบักใดบักใดมาไป
ไปใส่
ไปจัดการมันแล้ว
วางแผนการ
ลง
โอ้ยคนมันหน้าตาดีคือเสียงเว้ยในใดวะ
คุณจัว
เออแสงหมอแคนไปใส่ตรงนี้กูบ่เห็นมันวะ
เออ
มันไปใส่
น้องพลอยฮู้บ่
ฮู้เขาเห็นเรายังไปกับไอ้ฝ่ายอยู่พูน
อ่าถูกไปนำเข้าไปไป
เปลี่ยนให้พวกหลานซ่อมได้อยู่บ่
อ๋อพอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะตั้งใจซ้อมได้เพราะว่าคริสต์มาสปีนี้ให้ perform เราออกมาดีเราจะมีฉลองอยู่ที่จักรแสงสว่างอ่ะเดี๋ยวลุงสินั่งเบิ่งพวกเจ้าซ้อมเด้อเตรียมตัว
หยุดอย่าเฝ้าไป
มียังไง
มีสายรายงานว่าพวกเจ้ามีสิ่งที่ผิดกฎหมายไว้ครอบครองอยู่เดี๋ยวนี้ไปมีหยังก็ไปเว้ากันอยู่ห้องการบ้านพุ่นละมีหยังก็ได้
ไป
โดยไอ้แคน
ไอ้ดาวไอ้เจ้าเราถึกจับ
เอาแม่นหวา
ปัญหาก็คือกับบททดสอบ ถ้าฝ่ายผ่านมันไปได้อะนะฝ่ายสิกลายเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยแหละ ຢ່າງໜ້ອຍຝ້າຍກໍຍັງມີອ້າຍແສງ ມີອ້າຍແຄນ ມີຝົນທີ່ຍັງເປັນຫ່ວງຝ້າຍສະເໝີເດ້ ຝົນເຊື່ອວ່ານະ ທຸກບັນຫາທີ່ຝ້າຍເຈີຕອນນີ້ ທຸກຢ່າງມັນຊິໄດ້ຮັບການແກ້ໄຂ ຂໍພະເຈົ້າເສີມກຳລັງຝ້າຍເດີ້ ສູ້ໆ.